สวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนก็อยู่กับ อิคคิว เลบรอน FamilyFun และอยู่กับผมอิคคิวอีกแล้วนะครับนี่
แล้วก็อยู่พ่อกอล์ฟตากล้องอีกแล้วนะครับ
แต่กล้องคนเดิมเพราะเพราะไม่มีใครอีกแล้ว
คนเดิม ใช่ครับผมมีแค่เรานี่แหละ
ที่เราห่างหายจากการรีวิวเซิร์ฟสเก็ตมานานเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะกลับมารีวิวนี่ครับทุกคนนี่ก็คือเซิร์ฟสเก็ตตัวใหม่ของผมนะครับก็คือหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยนี่พ่อกอล์ฟก็เคยเล่นแล้วแต่ตอนนี้ผมยึดมาแล้วยึดมา
เพราะว่ามีเพื่อนๆ request มาบอกว่าอยากให้รีวิวเซิร์ฟสเก็ตของสไลด์หน่อยว่ามันเล่นยังไงเพราะว่าบางคนเขาอยากได้ไง
ใช่ อ่า
และช่วงนี้เซิร์ฟสเก็ตมันเป็นไรคิว
ใช่คือตอนเนี้ยไอเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันประมาณหมื่นห้าหมื่นหกใช่ไหมแต่ตอนนี้นะทุกคนราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย หรือแบบบางทีถ้าเราจะหามือสองก็เหลือแค่ สามพันห้าร้อย ทุกคนเพราะว่า
ใช่
ซื้อจีรี่นี่
ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยพวกเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันแพงมากอย่างตัวเนี้ยที่พ่อเคยเห็นก็คือ หมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะตอนที่พ่อเห็นถูกสุดอ่ะแต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ สี่พันเก้าร้อย อ่ะ
สี่พันเก้า
ได้มือหนึ่ง
โห
ถ้าน้องๆหนูๆที่กำลังอยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตตอนนี้พ่อก๊อฟแนะนำเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าราคามันลงมาเยอะมากแล้ว
เยอะมากครับ
เพราะว่ากระแสมันได้ร่วงลงไปแล้วแต่มันยังสนุกอยู่นี่ถ้าเราจะเล่นใช่ไหมเพราะเราไม่ตามกระแสอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่า อ่า ใช่
นี่รุ่นนี้เขาเขียนไว้นี่ by Franceschi ครับความยาวของบอร์ดนี่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดส่วนความกว้างเนี่ย สิบจุดสองห้า นะทุกคนคือความกว้างก็ถือว่ากว้างนะครับ
ความกว้างก็คือตรงนี้เนาะก็คือปกติเนี่ย
เนี่ยความกว้างจากเนี่ยถึงเนี่ย
บอร์ดยิ่งกว้างยิ่งยืนสบายนะ
ใช่วิวเบรกตัวนี้ก็มาสิบแปด
สิบแปดหรือ สิบเจ็ดจุดห้า
สิบแปด
นี่แหละ
สิบแปด
อ่าโอเค
นี่ครับทุกคนนี่
ต้องบอกว่าบอร์ดสไลด์เนี่ยมันเป็น truck อะไรคิว
อันนี้มันเป็น truck สปริงนะทุกคนเนี่ย
อ่า นี่มันจะเป็นสปริงเห็นไหมเป็น truck สปริง
อือฮึ
อ่าแล้วข้อดีของ truck สปริงก็คืออะไรคิว
ก็คือมันไม่เหมือน truck ซี ตรงที่เราออกแรงน้อยแต่มันก็ไปเร็วครับคือ truck ซีก็คือเราออกแรงเท่าไหนมันก็ไปเท่านั้นแต่นี่คือออกแรงน้อยๆมันยังไปเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะมันเป็นสปริงอ่ะด้วยความที่เป็นสปริงมัน carve แล้วมันเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วก็เรามาดูเรื่องล้อกันครับนี่
อ่า
ล้อบอกเลยลื่นมากอันนี้เป็นล้อความใหญ่เจ็ดสิบนะความความแข็งเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดอ่าแล้วดูลายที่ลายนี้คิวบอกเห็นบอกชอบนี่
มันดูแบบความรู้สึกผมมันเป็นศิลปะมากเหมือนแบบคนทำสีหกอะดู
อ๋อโอเคดูด้านด้านในที่เป็นยังไง
นี่
อืม
เนี่ยแต่ตรงนี้ทุกคนผมรู้สึกเหมือน grip tape มันจะไม่บาดมือเลยนะเนี่ย
grip grip tape ดีรุ่นนี้ grip tape ค่อนข้างใช้ได้เลยแหละ
ใช่
คือ grip tape แบบหยาบแล้วมันก็ดูเนียนไปกับพื้นผิวเลยเนาะ
อืมมันเนียนมากอืม concave ก็
แทบไม่มีอ่ะแต่ว่ายังโชคยังดี
เร็วเล็ก
ยังดีหน่อยที่มีท้ายกระดกขึ้นมานิดนึง
ๆใช่
แต่แผ่นที่ไม่มี concave ข้อดีก็คือจะยืนสบาย
ใช่คือแบบมี concave มันจะแบบสไตล์แบบคนเล่นท่าไงแต่นี้เราสไตล์ยืนสบาย
อ่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นท่าไม่ได้เนาะแต่แค่แบบว่ามันไม่
ใช่ก็เล่นได้
ด้วยด้วยตัวแผ่นมันเป็นแบบแผ่นที่ carve ยาวๆแล้วสบาย
ใช่
ด้วยการที่เป็นสไลด์เนี่ยมันทำให้เรายิ่ง carve ไปไกลๆยิ่ง
มัน
อ่า
เพราะสไลด์มันไม่ต้องออกแรงเยอะเลยอยู่แล้วด้วยนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะมา
ใช่
test ครับนี่ test ที่ผมจะ test เนี่ยก็คือผมจะปั๊มไปสนามบาสนั่นเองแล้วบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ได้เตรียมแล้วเนี่ยทำไมเข้ากับรองเท้ายังเลยเนี่ย
ฮะ อะไร อ๋อรองเท้าคู่ใหม่
ใช่อันนี้
ที่โดนเซอร์ไพรส์ไปเมื่อวาน
ใครยังไม่ได้ดูครับอย่าลืมไปดูนะ
ดูอะไรครับ
ไปดูคลิป
คลิปอะไรครับ
คลิปเรานะเซอร์ไพรส์รองเท้าโอ้ก็ถามยังเลย
เราต้องถามเผื่อคนไม่รู้
อ๋อ
แม่คิวที่คราฟมาเมื่อกี้
ฮะ
คราฟมาเป็นไงบ้าง
คือก็ถือว่าไอ้บอร์ดตัวนี้นี่ข้อดีของมันก็คือมันลื่นไหลซึมก็สบายครับมันแบบลื่นแบบหน้าไวอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมชอบเลยนะคือมันไม่ต้องออกแรงเยอะไงแล้วเนี่ยด้วยความที่มันไม่มี concave นะครับมันก็รู้สึกแบบยืนสบายนะครับทุกคน
อ่ายืนสบายใช่ไหม
ใช่
ไม่ปวดขามันคราฟไกลๆไม่ปวดขา
ใช่
และเป็นสปริงก็คือตัวเนี้ยถ้าพูดตรงๆคือเหมาะกับการคราฟมาก
ใช่มองการคราฟมากเลยครับก็คือแบบแต่ว่าที่ผมข้อเสียอย่างนึงคือตรง
อ่า
tail อะผม
ยังไง
ไม่ค่อยชอบตรง tail เท่าไหร่ด้วย
เป็นข้อเสียเลยหรือว่าเป็นข้อที่เราไม่ชอบ
ไม่ค่อยชอบมันแบบ tail เล็กไปหน่อยนะอยากให้กระดกขึ้นอีกนิด
อ๋อปกติคิวเล่นมันกระดกสูงกว่านี้
ใช่ ก็คือแบบอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ผมยืนผมนึกว่าแบบยืนในระยะปกติใช่ไหมคือแบบผมยืนอยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะมันไม่รู้สึกว่ายืนตรง
โอเค อ่า อ๋อคิวชอบยืนแบบนั้น
ผมชอบยืนแบบแบบเหยียบ tail แต่เนี้ย tail มันเล็กไปหน่อยไงมันก็เลยแบบว่าแบบข้อเสียที่ผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ต้องปรับตัวไปเนาะ
ใช่แต่ว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าดีครับบอร์ดนี้
ครับดีอ่ะเรามาลองเล่นท่าสนง snap อะไรในนี้มั่ง
โอเคโอเค
พอได้ไหม snap ในอันนี้
ได้อยู่
เพราะว่าปกติคิวเล่น ซี เอ็กซ์ ไง
ซี เอ็กซ์ มันเป็นง่ายง่ายในความคิดนะ
อ่ะป่ะ โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะทุกคนบอกเลย
ดีไหม
ถือว่าดี
อืม มันเหมือนนี่คิวทำมันเหมือนง่ายเลยเมื่อกี้ที่หมุนอ่ะ
ฮะ
มันดูง่ายมากเลย
มันง่ายนะแต่ถ้าเกิดแบบตอนแรกต้องปรับตัวไงเพราะว่า tail อะอย่างที่ผมบอกนะ tail เนี่ย tail ของตัวเนี้ย
อ่า
คือมันเล็กไงคือเมื่อก่อนผมจะแบบปัดสุดไงมันก็เลยเท้าตกแต่พอต้องแบบปรับตัวนิดนึงครับทุกคนสำหรับบอร์ดตัวนี้แต่พอปรับตัวแล้วก็ถือว่าเล่นมันครับแล้วบอกเนี่ยป้าตัวนี้ก็ถือว่าบอร์ดแข็งแรงนะ
อย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ มันแบบไม่มันเด้งเลยอ่ะคือแบบมันแบบมันแข็งอ่ะ
คือ
มันกระทืบได้อ่ะรู้สึกอ่ะ
อ่ากระทืบได้เลยไหนป้าเอาหัวมาลองเนี่ยฟาด
ไม่ใช่
ไม้
เอาขาก็พอ
อ๋อขาก็พอ
เออ
เฮ้ยแต่อันนี้แข็งแรงจริงครับผมชอบมาก
โอเคมีอะไรจะทดสอบ test อีกไหม
เดี๋ยวผมจะลองแบบนอน snap
เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าพ่อมีลูกนะและใครยังไม่มี surf นะพ่อแนะนำนะ
Yes, Daddy.
ไอตัวสไลด์เนี่ยมันเป็น truck สปริงที่มั่นคงที่สุดเลยนะเท่าที่สังเกตมา ทำอะไรอะ
ฮะ
ทำอะไรเมื่อกี้
ก็ผม snap แบบนอนไง
อ๋อแล้วแบบนอนเขาทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็แบบไม่เห็นแล้วแบบเวลาถ้าร้องเสียงดังๆเนี่ยดัง
อ๋ออันนี้มันร้อนนี่มันไม่ดังเพราะงั้นเถอะ
ใช่
โอเคครับ
ถูก
โอ้โหใช้ได้ครับ
ครับ
เหมือนมันเล่นง่ายมากขนาดไหนเหรอชอบเหรอเหมือนทำหน้าทาเหมือนแบบชอบทักนี่เลยเหรอ
ก็เล่นง่าย
อ๋อตกตก
อืม นี่ฮะปืน <laughs> จะปืน นี่นะทุกคนบอร์ดนี้ครับบอกเลยว่าก็เป็นบอร์ดสไลด์ที่เล่นมันนะสำหรับผมก็คือมันมั่นคงแต่อย่างหนึ่งหน้าไวไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วดูความ หนาของความเด้งของสปริงครับนี่และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะป๊า
อืม
คือเราเล่นท่าเล่นง่ายครับเพราะว่าอันนี้ก็คือแบบมันเป็นบอร์ดแบบเวลาเราปัดนิดเดียวเหมือน truck มันก็จะแบบช่วย snap ช่วยอะไรให้เรานะก็คือบอร์ดตัวนี้เต็มสิบผมให้ประมาณแปดครับแปด แปดจุดห้า
ครับ
เนี่ยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับอิคคิว เลบรอนถึงหนึ่งล้าน sub ภายในปีนี้ด้วยนะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ
แล้วคลิป ใช่ แล้วคลิปหน้าเราก็จะมารีวิว truck อื่นๆอีกเพราะเพื่อนๆบอกว่าอยากให้รีวิวทุก truck ที่เรามีเลยใช่ไหม
อ่าแต่อย่าลืมนะถ้ากดติดตามถึงหนึ่งล้านนะเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อเซิร์ฟสเก็ตให้ผมอีกอย่าลืมกดนะทุกคนไป
ซื้ออะไรล่ะซื้อแจกเพื่อนๆ
เอาเหรอซื้อเจอเพื่อน
เออ เราแจกอยู่แล้วถึงไม่ถึงเราก็แจก
อ่ะโอเคบาย
โอเคครับบ๊ายบาย
วู้